เฮ็ดอิหยังดอกแม่ก็เลยว่า ย่าแถวบอกมาบอกเลย เออเพราะว่า
ได้เวลาเก็บเกี่ยว
เพิ่นมา ไอ้บักอีดมันก็สิมันถือเลขมันก็สิเฮ็ดใหม่คือกันเพิ่นว่าเพิ่นว่าบักอีดมันเฮ็ดอิหยังดอก บักอีดนั่นล่ะบักอีดคิดนั่นล่ะอีดคิดนั่นล่ะเออมันเฮ็ดอิหยังดอกเพิ่นว่า เดี๋ยวมันถือเลขมันก็ถือเพิ่นว่ามันถือมันสิซื้อเลขไอ้ เก้าหาเพิ่นว่าจั่งซี้ แม่ก็เลยว่าโอ๊ย
ข้าวลม
ว่าสิซื้อเลขซื้อเก้าสี่ได้ล่ะแม่ว่าจั่งซี้แม่น่ะสิซื้อเก้าสี่แต่บักอีมันซื้อซื้อเก้าหาเพิ่นว่า
เป็นแปลงที่ใช้
ขอแม่
ต้นกล้าจาก
แม่นั่นสิซื้อเก้าสี่ บักอีมันก็บอกมันว่าสิพวกบัตรแล้วมันว่าบักอีนั่นมันสิซื้อเก้าหา
ที่ทำ นาผักบุ้งครับ ว่า ทำทำนาผักบุ้งนี้จะมีต้นกล้าข้าวเกิดขึ้นมา แล้วก็ถอนมาดำ ได้ สอง งานนี้ อันนี้กับงานนี้สองงาน แล้ว ก็ทำให้ ได้อายุเก็บเกี่ยวก่อน ก่อนข้าวที่ดำทีหลังเนาะ นะครับ มาดูว่า โอ้แต่ข้าวนี่รวง หนักมาก รวงใหญ่ แล้วเม็ดเม็ดใหญ่ด้วยเนี่ยจะซูมใกล้ๆข้าวเม็ดใหญ่ ยังมีติด เขียวอยู่นิดๆแต่ว่าก็ น่าจะถึงเวลาแล้วเพราะมัน พอดีลมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว ฝนตกมาน้ำท่วมก็เลยต้อง รีบ รีบเก็บเกี่ยวก่อน เนี่ย ลมพัดมันจะ ล้มลงนี่ครับแล้วก็ มันมีน้ำก็แช่น้ำอยู่ข้างล่างก็เลย ทำให้ ข้าวเสียหาย เห็นไหม ก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณ น่าจะได้เป็นกิโลนะครึ่งกิโลก็ได้นะก้อน ว่าเป็นข้าวแบบนาดำก่อใหญ่ เหลืองตัว นาที่ว่าเป็นนาเช่าก็คือ อยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่ติดกันกับติดกับ คันนาตัวนี้ปุ๊บไปก็เป็นนาเช่าปุ๊บนี่ยังเขียวอยู่เลยนะ ก็ ก็จะไล่ๆกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนาดำแต่นี่เป็นนาหวานก็จะช้าหน่อย เราได้เกี่ยวก่อนก็จะเป็นการใช้เกี่ยวเกี่ยวมือ มาดู ชาวนาเกี่ยวข้าวกัน มาดูเลย มันล้มนะต้องเอาออกก่อนว่าเดี๋ยวนกเดี๋ยวอะไรมาเหยียบก็ นกนี่ชอบแบบถ้าล้มล้มก็จะทำให้
เกี่ยวกับนกหิน
ได้
นกกิน นกมันลงกินแล้ว
นกมันจะลงกินง่ายเพราะ
อะไรก็ได้เออนี่เอา
ข้าวมันล้มลงแล้ว ถ้าข้าวยืนต้นอยู่มันก็ จะยืนไม่ได้
มามา
ทำให้
มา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  เกี่ยวตั้งไหนงัวเกี่ยวตั้งไหนคน
แล้วเกี่ยว เกี่ยวออกไปให้วัวด้วยนะ ได้หญ้าให้วัวด้วย แต่มันต้องเกี่ยวตื้นใช่ไหมนี่ไงดู <laughs> ดูข้าวล้ม
เนี่ยมันจะวิ่งไปแล้ว
มันมองไม่เห็นรวงนะแต่มันล้มไง
งามอยู่ห่วงใครกลัวไอ้
พอเกี่ยวขึ้นมาโอ้โหรวง
ก่อนอีกกายอยู่
รวงก็จะเป็นอย่างนี้
ใกล้กลัวอยู่ที่ไก่เกี่ยวเอาแต่มันหมัน
นะครับ รวงก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่า
แล้วก็ไอ้
มันล้มไปมันเลยมองไม่เห็นไง มัน ลากไป
นี่แต่จะแกง
ต้องเอาออกให้ก่อน
ไม้บัวได้ไหม
ตรงตั้งตั้งมองก็มองเห็นรวงนะ
ตอดไอ้ป้าโอ้ตอดอันตั้งที่สิ่งอยู่บนหูวะ เมื่อวานต้นเมฆที่เขาแต่เว้นพูดไปบ้าน
เมื่อวานก็สิได้กลับมา ฝนตกมาบ่ได้ตี
ช่วงนี้ฝนตกก็น้ำจะท่วม
เกือบหกโมงก็ได้กลับมา
ล้มเลยนะ แล้วก็ทำให้ข้าวใช้ดีนะน้ำไม่ท่วม โอเคครับ
เออ
สวัสดีครับ